มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สวยสับรับเดือนธันวาไปเลยจ้า ริชชี่ comeback พร้อมรอยยิ้มหวานเจี๊ยบ หลังสะบั้นรักก็อตบอกเลยงานนี้ฟ้าหลังฝนสดใสเวอร์ กอดกอดนะคะ sis หลังจากที่มีข่าวช็อกวงการนางเอกหน้าหวานริชชี่อรเนตรจบความสัมพันธ์กับหนุ่มก็อตอิทธิพัฒน์ไปหมาดๆนะคะ แฟนคลับก็เป็นห่วงกันยกใหญ่ค่ะ แต่ว่าล่าสุดบอกเลยว่าหายห่วงไปเลยค่ะ เพราะว่าริชชี่เอง strong มากๆ กลับมาทวงบัลลังก์ความสดใสคืนสู่ไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ ล่าสุดนะคะ ชีทำเอาแฟนคลับใจฟูจนล้นจอ ด้วยการแชร์โมเมนต์สุด cute ค่ะ ควงแขนเพื่อนสนิทไปเที่ยวพักใจแบบชิลๆปล่อยจอย feeling เหมือนเพื่อนหญิงพลังหญิงมันจึ้งสุด ทั้งถ่ายรูปถ่ายคลิปมุ้งมิ้ง เป็นรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะของริชชี่ บอกเลยว่าโลกสดใสขึ้น 300%ไม่ว่าจะเจออะไรมาแค่มีเพื่อนรู้ใจอยู่ข้างๆ ก็พร้อมสู้ตายค่ะ แต่ว่าจุด peak นั้นที่ทำเอาน้ำตาซึมด้วยความตื้นตันก็คือช็อตที่ถ่ายหน้ากระจก พร้อมข้อความเตือนใจสุด touch ใจ ซึ่งแปลว่าเป็นไปในแบบที่เราเป็นมันดีอยู่แล้ว แกน่ะดูดีที่สุดในแบบของแกเลยนะ แถมยังแปะหัวใจสีชมพูด้วยค่ะ ข้อความบนกระจกซูมด่วน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ